สวัสดีจ้าเพื่อนๆยูโรฐิสา มีแฟนคลับหลายคนอยู่นะคะที่มาคอมเมนต์หรือว่าเห็นจากที่อื่นนะคะว่าคู่นี้ไม่เหมาะสมกันนะคะ ด้วยอายุหรือว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับแอดนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ถูกใจใครนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับแอดแอดมองว่าความรักระหว่างคนสองคนเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือมันอยู่ที่สองคน ว่าเขาจะมีความรักให้กันมากน้อยแค่ไหน เป็นความรักที่จริงใจแค่ไหนสำหรับในคู่ของยูโรฐิสา เมื่อเขาสองคนมีความรักให้แก่กัน อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าอายุจะห่างกันมากเพียงใดหรือว่าห่างกันไม่มากก็แล้วแต่ ก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ก็เห็นอยู่หลายคู่นะคะ ในวงการบันเทิงแล้วก็นอกวงการก็ที่อายุต่างกันมากๆ ก็อยู่กันยืดยาวก็มีเยอะแยะ แล้วก็คู่ที่อายุไล่เลี่ยกันรุ่นเดียวกัน เลิกกันก็เยอะแยะเหมือนกัน เลยแอดมองว่าเรื่องของความไม่เหมาะสม น่าจะตัดประเด็นนี้ออกไปนะคะ เรามองที่ความรักของเขาทั้งสองคนจะดีกว่า เมื่อความรักมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ยินดีกับเขา ให้เขาได้คบกันยืดยาวนะคะ ฐิสาก็อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้วนะคะ เป็นสิบปีแล้วนะคะแอดก็ติดตามมาตลอด ฐิสาก็เป็นที่ปรึกษาให้ยูโร ยูโรก็เป็นที่ปรึกษาให้ฐิสาในบางเรื่องที่ฐิสาไม่รู้ ก็คือเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้อง เป็นทั้งคนพิเศษของกันและกันนะคะเรื่องของความชัดเจนก็คงจะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ก็เมื่อไหร่ที่ทั้งคู่ออกมาพูดว่ากำลังคุยกันอยู่นะกำลังศึกษากันอยู่นะ นั่นแหละค่ะ ก็คือวันนั้นคือความชัดเจนของทั้งสองคนนะคะ ก็อยากให้แฟนคลับทุกคนคอยให้กำลังใจแบบนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ